Yeah!
สวัสดีครับผมกลับมาอยู่กับช่อง 224koihouse นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาคัดปลาออก 3 ตัวนะครับผม ก็จะเป็นปลาที่เราเพาะเอง ก็ครั้งนี้จะเป็นพวกเกรด A ละก็เรียกได้ว่าถือว่า จัดอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าเกรด A ก็แล้วกัน ก็ค่อยๆทยอยคัดออกนะฮะ เพราะว่าโอ้โหกินกันเก่งเหลือเกินครับ ค่าอาหารไม่ไหว ดูครับตัวนี้ กินซะแน่นท้องเลยตอนตักขึ้นมาถ่าย ก็จะเป็นคุมงริวนะตัวนี้ ที่เราเพาะกันล่าสุด ดูลวดลายดำที่วิ่ง แล้วก็ยังมีพื้นขาวเหลือแซมอยู่เป็นลวดลาย แถมหน้าของเขาเนี่ยก็ยังเปิดขาวอยู่ตอนนี้ณปัจจุบันนะครับผม แต่ตัวนี้เนี่ยมันจะมีความติดตัวแม่มานิดนึงในแง่ของผิวนะ มันจะมีครีบสองข้างที่มันแอบเงานิดนึง อาจจะมีความก้ำกึ่ง จะเป็นคิโคะนิดนึงประมาณสัก 5% อะไรอย่างเงี้ย มาดูตัวที่2กันต่อนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นคุมงริวเช่นกันนะฮะ ตัวนี้ดูครับดำวิ่งซ้ายขวา คือตัวนี้นิ่งลายมันนิ่งอย่างนี้มาพักหนึ่งแล้วนะตอนอยู่บ่อผมอะ่ะ ก็ถือว่าดำวิ่งซ้ายขวาแล้วกลางหลังก็เปิดอะไรอย่างเงี้ย หน้าก็เปิด สำหรับคุมง2ตัวนี้นะฮะที่คัดออกก็จะเป็นสไตล์ที่ขาวดำเนี่ยมีปริมาณที่ค่อนข้าง balance เท่าๆกัน อาจจะอยู่ในสัดส่วน 50-50 ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดี คือมันหมายความว่าคุณอาจจะแหกโค้งได้ยาก เพราะว่าเฮ้ยดำมันก็ยังไม่ได้มาเยอะเกิน ไม่ได้มาน้อยเกินอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าได้ไปอยู่บ่อที่มันถูกโฉลกกับมันเนี่ย มันก็จะสามารถพัฒนาไปได้สวยขึ้น ยิ่งโตขึ้นผิวพรรณของพวกนี้มันจะยิ่งขาวยิ่งเห็นชัดมากขึ้นนะฮะ มันก็จะสว่างและเคลียร์มากขึ้น ตามขนาดของมัน ถ้าเข้าไซส์4แล้วเนี่ย พวกนี้น่าจะสวยกันเลยทีเดียว ให้เวลามันหน่อยนะครับผม แล้วก็คุมงริว ตอนนี้ไอ้พวกที่เพาะไว้ที่เป็นคุมงริวแท้ๆแบบสวยๆเนี่ยมันก็เหลือไม่กี่ตัวนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอเลี้ยงขุนดูสักพักหนึ่ง เพราะว่าอย่างที่บอกว่ายังต้องการรู้เพศก่อนว่าตัวไหนจะเก็บไว้ทำสาย ก็เดี๋ยวค่อยๆทยอยคัดออกนะครับ ถ้าพวกเกรด A เดี๋ยวครั้งหน้าจะเอาพวกปลาแปลกมาลองขายบ้างนะ เพราะว่ามันเยอะเกิน แล้วก็ไอตัวที่เป็นปลาแปลกเนี่ย โอ้โห แทบจะทุกตัว body ดีทั้งนั้นเลย พวกปลาแปลกๆเนี่ย เดี๋ยวดูคลิปหน้านะ ถ้าผมมีเวลาตักมาถ่ายเนี่ย รอชมกันได้เลย มาดูตัวที่3นะครับ อันนี้เป็นซูซุย จริงๆมันเป็นซูซุยจากคอกที่แล้วนะ ไอ้คอกที่ใช้ตัวแม่ 75 ตัวพ่อ 60 กับตัวพ่อ 70 น่ะ ไอ้ตัวนี้ผมลังเลไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเป็นตัวพ่อ 60 หรือตัวพ่อ 70 อะนะ แต่ก็คิดว่าดูคุณภาพผิวคุณภาพแดงแล้วก็ลายสองข้างน่ารักขนาดนี้นะฮะ แต่จริงๆปลาตัวนี้ผมจับดูแล้วเนี่ยมันสากๆนะ ผมว่ามันเป็นตัวผู้นะ แต่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นตัวผู้เนี่ย ตัวนี้มันจะเป็นปลาที่หุ่นออกรักบี้ มันจะเป็นปลาที่มีความหนาอยู่ในตัว ถึงแม้ว่าเป็นตัวผู้ก็คิดว่าน่าจะสามารถเลี้ยงได้แบบไม่น่าเกลียดนะฮะ ก็เนี่ยดูปัจจุบันสิครับผม ผิวพรรณอะไรอย่างกับตัวเมีย แดงจี๊ดด้วย ใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจปลานะครับ ก็ทักเข้าไปในเพจ 224 Koi House ได้เลยครับผม